สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustinB Channel ก็วันนี้ต้องพามาที่ร้านญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่แปลกแหวกแนวมากๆ ต้องบอกว่าร้านนี้เด่นในเรื่องเครื่องในมากๆ แต่ไม่ใช่เครื่องในที่ทุกคนรู้จักกันนะ ไม่ใช่เครื่องในไทยที่แบบอุ้ยมันใหญ่ๆๆนะ ร้านนี้ทำสะอาดแล้วก็อร่อยมากๆ ต้องบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้าน
Nihon Saiseisakaba นะครับ
ผมอยู่ตรงสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ดั้งเดิมของร้านนี้ก็คือขายเป็นเครื่องในหมู คือจะโดดเด่นเรื่องเครื่องในหมูมากๆ อาหารเมนูเด่นๆก็จะพวกเป็นตับหมู หรือบางทีก็จะเป็นปอดหมู หรือว่าจะเป็นกระบังลมหมู หรือแม้กระทั่งมีกระทั่งหลอดลมหมู หลายคนบอกอีหลอดลมหมู แต่ต้องบอกว่าพอเขาปิ้งออกมาแล้วเนี่ยเอ้ยมันกลับดูน่ากิน มันมันดูอร่อยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปชิมดูว่าเอ้ยมีเมนูอะไรแนะนำอีกบ้าง แล้วก็นอกจากเครื่องในหมูแล้วเนี่ยยังจะมีเครื่องในวัว แล้วก็มีไก่ด้วยนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่กินเครื่องในไม่ต้องเป็นห่วง เขายังมีอาหารเป็นชามเป็นด้งเนี่ยสำหรับทุกคนที่ไม่ชอบกินเครื่องในหรือทานเครื่องในไม่ได้นะครับ ก็จะมีด้งคอยรับรองให้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าดั้งเดิมของร้านนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น Shibuya นะครับ คือคุณเจ้าของเขาเนี่ยเขาไปเจอร้านนี้มาแล้วเขารู้สึกเออสนใจ ทีนี้พอเขาไปติดต่อมาให้มาขายที่เมืองไทยเนี่ยทางร้านที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ให้ condition มาว่าเชฟทุกคนเนี่ยต้องส่งไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับ ให้ผ่านมาตรฐานของร้านที่ญี่ปุ่น ถึงจะอนุญาตให้กลับมาทำงานที่เมืองไทยได้ ทีนี้รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยอ่า นี่คือตับหมูนะครับ ได้มาแล้ว นี่คืออะไรล่ะครับ ลำไส้ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่หมูครับ เราสั่งไปทั้งหมด เราสั่งไปทั้งหมดแปดไม้นะครับก็นี่ได้มาแล้วห้าไก่กับหมูนะครับมาลอง นี่คือว่าเมนูซึคุเนะนะครับ เป็นหมูผสมไก่ ก็มีไข่อยู่ตรงกลาง ส่วนนี้คือ หลอดหลอดลมนะครับ อ่า นี่คือเมนูแบบเราไม่เคยลองกันนี่คือหลอดลมหมูนะครับร้านนี้เขาทำสะอาดนะครับมีการล้างอย่างดีนะครับมั่นใจเลยว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็คือไม่เคยกินลองชิมหลอดลมหมูเหมือนกันเราก็เพิ่งเคยลองเหมือนกันนี่นี่ก็เป็นเนื้อไก่ปกติเนาะแต่ถ้าแบบว่าเป็นแบบน้ำแบบเครื่องในก็เป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ อ๋อในหมูชีสนะครับ หมูชีสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเราได้ อาหารครบแล้วนะครับแปดจานนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันน่ากินนะมันไม่ได้เหมือนกับแบบว่าเป็นเครื่องในที่แบบ สดๆเหมือนของไทยอ่ะมันคือผ่านการปิ้งแล้วเขาก็ทำมาอย่างดีเลยก็ต้องบอกว่า พอทุกอย่างอาหารทุกอย่างผ่านมือเชฟมืออาชีพเนี่ยมันจะดูน่ากินขึ้นไปเป็นพิเศษนะครับ
และต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยได้รับreview จัดอันดับจากนิตยสาร BK Magazine ด้วยนะครับ ว่าเป็น One of the best restaurant ในปี สองพันสิบแปด อีกทั้งยังออกรายการทีวีมาแล้วอีกหลายช่อง ไม่ว่าจะเป็นรายการแฉ ช่องไทยรัฐทีวี Food Diary by ซี พี ช่อง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ
ส่วนสีเหลืองๆนะครับที่ทุกคนจะเห็นว่าเออเขาป้ายในจานนะครับก็คือมัสตาร์ดนะครับก็น่าจะเพิ่มความเผ็ดเพิ่มรสชาติสำหรับคนที่ชอบความเผ็ดนะครับผม ต้องบอกว่าเฮ้ยมันน่ากินนะก็คือถามว่าอยู่ดีๆถ้ายกจานนี้มาแล้วไม่ได้บอกว่าชื่อเมนูอะไรอ่ะ มันก็ยังโอเคนะก็คือแบบเออมันดูน่ากินไปหมดเลยทีนี้เดี๋ยวลองมาชิมดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับให้เริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจากเบาๆไหมเบาๆก็แบบอ่าเป็นซึคุเนะไหมเบาๆหมูผสมไก่ แล้วนี่กินยังไงอ่ะคือต้องตีก่อนเหรอทีนี้เวลากินต้องตีไข่ก่อน มันมัน มันตีไข่เจียวเลย อ่าโอเคครับผม เวลากินต้องตีก่อนนะครับเหมือนไข่เจียวอ่ะคนคนให้มันผสมกัน เขาบอกว่าผสมกับน้ำแดง นี่พอตีเสร็จแล้วรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ เรามาชิมดูนะ อืม อร่อย ทุกคน โคตรอร่อย ไม่มีเหม็นคาวเลย แล้วก็ไข่คือมันเข้าไปกับตัวน้ำแดงอ่ะดีมาก กลายเป็นว่ามันแบบ ด้วยเนื้อมันนุ่ม แล้วน้ำซอสอ่ะที่มันเข้มข้น มันอร่อยมากๆ นี่คือแบบว่าอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเลยอ่ะ เฮ้ยมันโคตรอร่อยเลยนะ ถ้าใครไม่เคยมาลองชิมต้องมาลองเลยนะครับ ร้าน Nihon Saiseisakaba Community Mall Warehouse ยี่สิบหก เอาง่ายๆคือติดกับ kvillage เลยล่ะ ถ้าสมมติใครมา kvillage ตรงเส้นพระรามสี่เป็นนะครับ ก็มันจะอยู่ติดๆกันเลยนะครับ หาที่จอดรถไม่ยากก็คือมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ต่อไปเดี๋ยวแบงค์จะลองกินอีกชิ้นหนึ่งเป็น หลอดลม อันนี้คือมันคือหลอดจริงๆอ่ะทุกคน เห็นร่องปะ คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้บอกว่าเป็นหลอดลมนะ นึกว่าเป็นอะไรรู้ปะปลาหมึก มันเหมือนปลาหมึกมากๆ ทีนี้เดี๋ยวลองชิมดู ใส่มัสตาร์ดนิดนึง หืม กรอบสัมผัสแรกคือกรอบมันเหมือนเอ็นหมูอะ แต่เป็นเอ็นที่แบบเหนียวกว่า เหมือนกระดูกอ่อนอะเออใครเคยกินกระดูกอ่อนไก่อะไรแบบนี้นี่คือแบบนี้เลยคือกรอบกระดูกอ่อนเลย เครื่องในหมูอะเอาจริงๆจากเอาแค่แบงค์เคยไปกินมาก่อนนะ ร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็เคยกินหลายร้านแล้วใช่ไหมดูจากในช่องเราก็ได้ แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มันแปลกกว่าญี่ปุ่นปกติอะปกติเราก็พยายามหาสิ่งที่มัน unique อยู่แล้วอะแต่นี่มัน unique ใน unique เข้าไปอีกอะก็คือมันคือเครื่องในแล้วมันอร่อยแล้วมันดูน่ากินแล้วมันสะอาด อันเนี้ยสำคัญ หาไม่ได้ง่าย ๆ ขนาดไปตามจิ้มตามร้านทั่วไปเขาไม่ทำให้นะเพราะว่ามันหายากมากๆ แต่ร้านนี้คือเขาทำแล้วก็คัดพิเศษมา แล้วเชฟทุกคนก็จะมีความสามารถในการจัดการตรงเนี้ยได้เป็นอย่างดี เฮ้ยมันอร่อยมากๆเดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็นตับหมู เขาบอกว่าตับหมูที่เนี่ยก็คือแนะนำมากๆ จิ้มมัสตาร์ดนิดนึง อืม มันนุ่มอ่ะ อืมมันเป็นตับหมูที่เราเคยกินแบบตามร้านปกตินั่นแหละแต่มันนุ่มกว่าคือมันมันไม่มีกลิ่นเลือดอ่ะคือมันโอเคมากๆ อันนี้บางชอบมากเลยนะ ปกติถ้าแบบใครชอบแบบตับหวานอะไรแต่ว่าเนื้อเนื้อตับของตับหวานอ่ะมันจะเหนียว แต่อันเนี้ยมันนุ่ม แต่มันออกเค็มนิดนิดนึงก็จะเขาเรียกว่าคนละแบบ กับตับที่เราเคยกินนะครับโอ้อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวแบงค์ลองกินดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงเนี่ยกินเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงร้านนี้นะครับ อันนี้เขาให้เครื่องเคียงเป็นผักมาสำหรับกันเลี่ยนด้วยนะ กินก่อนเลย มันอ่าผักต้ม แต่รู้สึกว่า มันมีความเค็มอ่อนๆ ไม่รู้ว่าเขา ใส่เกลือหรือใส่อะไรตอนต้มไหม แต่แน่นอนแหละ เพราะผักต้มปกติมันจะจืดใช่ไหมอันนี้เค็มอ่อนๆ ดีอ่ะ ดีเลย กับแกล้มอะไรดีเลย โอเค ก็ตอนนี้เราทานกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุปแล้วเราสั่งเพิ่มมาอีก สอง ไม้นะ กลายเป็นทั้งหมด สิบ ไม้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณประมาณ เจ็ดแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ ไม่รวมเครื่องดื่มเนาะ ต้องบอกว่าถามว่ารสชาติดีไหมแบงค์รู้สึกว่ารสชาติดีมากนะ แล้วก็การตกแต่งร้านเนี่ยก็ถือว่าดีมากเหมือนกัน ถ้าให้แบงค์นิยามร้านร้านนี้นะครับ ถือว่าเป็นร้านที่ว่าปิ้งย่างพรีเมียม ถ้าใครเป็นคนชอบปิ้งย่าง ไส้ย่าง รถเข็นนี่แหละแต่ต้องการกินแบบสะอาดและพรีเมียมและอร่อย แบงค์แนะนำให้มาร้านนี้เลยครับผม Nihon Saiseisakaba นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ข้างล่างนี้เลย ถ้ายังไงอยากจะให้เราไปร้านไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมไป follow Twitter แล้วก็ follow IG ของเพจด้วยนะครับผม ถ้ายังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย